สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min TV อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องนะครับ ร้านค้านะครับ ร้านอาหารทั่วไปควรจะเข้าแอป Food Delivery หรือไม่ เพราะว่าหลายๆคนที่ขายดีกันอยู่แล้ว ก็จะบอกว่าไม่จำเป็นหรอก ฉันขายดีอยู่แล้วมันไม่ต้อง คือเข้าแอป Delivery Food หรือ Food Delivery เนี่ย มันก็จะยุ่งยากสำหรับคนเก่านะครับ แต่ผมก็จะมาบอกว่าเนี่ยวันที่ 1 พฤษภาเนี่ย ก็เคอร์ฟิวแล้วนะ ถูกไหมเคอร์ฟิวแล้วนะครับ แล้วร้านอาหารห้ามนั่ง Take away เท่านั้น ถามว่า Take away เมื่อประสบการณ์เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ที่ผมกระโดดเข้ามาวิ่ง LINE MAN เนี่ยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นคือ Take อ่า Food Delivery ปีที่แล้วเนี่ย ช่วงโควิดครั้งที่ 1 เนี่ย มันบูมมากๆ มันแบบ โอ้โห ใครก็กระโดดเข้ามาเล่น ไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์ ว่าจะเป็นร้านค้านะครับ ผมถึงบอกว่าทำเถอะนะครับ อย่ามองว่ามันยุ่งยากเลยนะครับ ณ วันหนึ่งที่เกิดโควิดรอบ 3 มาเนี่ย เพราะเราก็ไม่รู้ถูกไหมว่าโควิดรอบ 3 มันจะเกิดขึ้นมา พอมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบ ถ้าใครไม่ได้เตรียมตัวมาแต่ทีแรกเนี่ย ก็จะเคว้งไงนะ ถูกปะคุณขายแค่หน้าร้าน ถ้าถามว่าทางภาครัฐบอกว่า take away เท่านั้น จะมีสักกี่คนที่ขับรถมาเพื่อซื้อ เขาก็ต้องฝากส่วนมากก็คงต้องกลัวกัน กลัวโควิด-19 เพราะตอนนี้ผู้เสียชีวิตบางทีติดไม่กี่วันก็เสียชีวิต บางทีเนี่ยอย่างเช่นดาราก็ติด ใครก็ติด อย่างเช่นน้าค่อมตอนนี้ก็ติด ก็แย่ ทุกคนก็กลัวกันหมด ไม่อยากจะออกจากบ้าน สั่ง Take away สั่ง LINE MAN สั่ง Food Panda Grab อันเนี้ยอาจจะค่าอาหารอาจจะแพง ค่าส่งอาจจะถูก สั่งโรบินฮูดค่าส่งอาจจะสูงนิดหน่อย แต่อาหารนี่ราคาเท่ากับหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมคือจะมาบอกว่าตอนเนี้ยก็ยังจริงๆตอนเนี้ยร้านค้าข้อกระโดดเข้าไปทำก็ยังทัน 1 ถ้าไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็เปิด YouTube แล้วก็พิมพ์เช่นอยากจะเข้า LINE MAN เข้ายังไง ตอนนี้ LINE MAN สมัครแป๊บเดียว GP สามารถฝากสมัครได้เลย Robinhood อย่างนี้ Grab Food Food Panda Get Food อะไรอ่ะไม่ใช่ Get ดิ Gojek อย่างนี้นะ ง่ายนิดเดียวหรือตอนนี้ยังไงลูกหลานก็อยู่บ้านอยู่แล้ว เอาเฮ้ยทำให้หน่อยทำให้ป้าหน่อยทำให้แม่ทำให้พ่อหน่อย แล้วก็สอนตอนนี้ก็เรียนรู้นะครับ การใช้งาน เวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยไรเดอร์มาละถามเนี่ยแก้ไขยังไงอะไรอย่างเงี้ยแก้ให้หน่อยไรเดอร์บางคนทำได้ ผมก็แก้เป็นประจำอย่างเช่นพวกไอ้โรบินฮูดที่มันแก้ง่าย ผมก็จะกลับไปแก้ให้เขาแต่ไอ้ตัว LINE MAN ทำไม่เป็น ทำเป็นนะเพราะว่าโรบินฮูดมีแอปเป็นร้านค้าอยู่ นะครับ ก็อยากจะมาบอกว่าตอนนี้เป็นหนทางแล้ว อย่างน้อยไอ้ร้านเล็กๆที่คุณทำอยู่เนี่ยถ้าไม่มี food delivery เนี่ย ก็ไม่ค่อยมีใครเห็นในมือถือถูกปะ ก็จะเห็นแค่คนวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปมาตอนเนี้ย พอคุณทำ food delivery มาปุ๊บ ให้ลูกหลานสอนทำ Facebook ขึ้นมาทำ LINE ขึ้นมา Facebook เนี่ยพยายามเข้าไปอยู่ในกลุ่ม สมมติว่าคุณอยู่ในละแวกเช่นยกตัวอย่างสะพานใหม่คุณก็เข้าไปอยู่ในสะพานใหม่ที่เป็น market กลุ่มสะพานใหม่กลุ่มสายไหมกลุ่มบางเขนหลักสี่ โชคชัยสี่ลาดพร้าวอะไรเงี้ยก็เข้าไปอยู่เสร็จแล้วก็คุณก็ถ่ายรูปสวยๆเนี่ยใส่ไปแล้วก็แนบลิงก์ไปสั่งได้นะที่ LINE MAN นี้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 เขามาเห็นเรื่อยๆเขาก็จะกดสั่ง ร้านคุณก็จะเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มของเขา ก็สมัคร GP ของเขาโดนหักฟัน 30% ก็อาจจะบวกเพิ่ม ดูราคาสินค้าราคาอาหารว่าเรากล้าสั่งไหม แล้วก็ควรจะปริมาณอาหารให้มันกินและจุใจกำไรอาจจะกำไรอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ขายเพื่อเอา ลูกค้าใหม่เข้ามาหาเรา นะครับอย่าขาย เอากำไรเยอะอย่างเดียว เอากำไรพอประมาณนะครับเพื่อดึงลูกค้าให้ติดใจแล้วครั้งหน้าเขาสั่ง ครั้งหน้าเขาสั่งไม่ว่าเขาอาจจะชวนเพื่อนเขาสั่งเฮ้ยรอบนี้ฉันสั่งเลยราคาแม่งสมน้ำสมเนื้อว่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวนี้เงินก็ได้ไวจาก food delivery ทั้งหลาย ยกเว้นบางแอปนะครับแต่ถ้าเป็นที่ผมทำที่ผมรู้อยู่ก็คือเช่น Robinhood เนี่ย เมื่อส่ง อาหารไรเดอร์ส่งอาหารปุ๊บกดจบงานถ่ายรูปเสร็จ อีกไม่เกิน1ชั่วโมงเงินเข้าทันที นะครับอย่างแอปอื่นก็ไม่แน่ใจ นะครับแต่ว่าทาง Robinhood ประมาณนี้โอ้ผมมีอยู่2แอปนะครับอันนี้มาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้เป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆนะครับในช่วงโควิด -19 ก็แชร์ให้ เขาฟังเขาดูนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Admin TV ด้วยนะครับสวัสดีครับ